ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำที่แลกหินตีบวกกับพวกของอื่นๆอีก มากมายเต็มไปหมดเลย ก็ที่นี่จะเป็น ที่ที่หลังจากอัพ patch ใหม่แล้วก็หลังจากอัพ patch ตัวละครแลนตัวอาชีพหอกที่มาใหม่ ก็จะมี map ใหม่เปิดด้วยก็คือ เซาเวิร์น เนี่ยก็อันนี้เซาเวิร์น อันนี้ก็จะเป็น map ใหม่ก็หลังจากที่เราทำ quest ของเกียร์1340เสร็จแล้วอ่ะ แล้วก็มาที่นี่ก็ NPC ตัวนี้ก็จะเป็นให้แลกของก็เนี่ย มีพวกหินตีบวกมีอะไรเต็มไปหมดเลย เนี่ยมีการ์ดสุ่มเกลือ มี จีบ NPC มีเงินมีอ่ะประมาณนี้ ก็หลังจากที่เราทำ quest เสร็จแล้วเราก็มาที่นี่ก็ที่นี่ก็ ลงได้1370แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าแบบต่ำกว่านี้จะลงได้ไหมแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้นะ ก็มาที่เนี่ยก็จะ ใช้โทเค็นในการลงตัวโทเค็นเนี่ย ก็หาจากไหน ก็เดี๋ยว ไปดู ก็โทเค็นจะรับจาก เมืองทุกเมือง ก็จะเป็น NPC ตัวที่เอาไว้แลกของ Chaos นะครับตอนที่ลง Chaos ซ้ำก็จะเป็น NPC ตัวนั้นจะมี quest ม่วงขึ้น อันนี้คือ quest เริ่มแรก หลังจากที่เราทำ quest ม่วงอันนี้เสร็จแล้ว quest นี้จะกลายเป็น quest เหลืองรายอาทิตย์ แล้วก็ไปส่ง quest เสร็จ ส่งหลังจากเราส่งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็น quest เหลืองขึ้นมาแล้วแต่ quest เหลืองเนี่ยจะเป็น quest รายอาทิตย์ ก็ได้อาทิตย์ละ2โทเค็น ก็เนี่ยตีแถวนี้ปกติไม่มีอะไรมาก เราก็ได้มา ครั้งแรกเราก็หลังจากทำ quest ม่วงเราก็จะได้มา2อัน แล้วทำ quest รายอาทิตย์อีก2อันก็เป็น4อัน ก็สำหรับไอตัว ดันตัวเนี้ย สำหรับดันตัวเนี้ยจะ ได้ตัวนี้ด้วยก็คือ star ก็คือพวกดวงดาวที่เราตามหา ก็ ผมแนะนำให้เก็บก็ ถ้าใครไม่เก็บก็ยังไงก็เราลงหาพวกของอย่างอื่นไปด้วยก็ได้อยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ